ครับน้องชาย
ครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ยอดซากุระ
ยอดซากุระรถสวยจ่าเจตหรือชื่อเดิมคือ
ดอกไม้ริมทางครับ
ดอกไม้ริมทางเปลี่ยนมาเป็นยอดซากุระกี่ไฟละ
ไฟไฟที่สองครับ
ไฟนี้ไฟสองไฟที่แล้วโอ้โหพลาดท่านะไปโดนอะไรอ่ะ
ครับ ต้นท้องครับ
โดนท้องโดนมังกรเพชรต่อยน็อกเลย
ครับ ครับ
ก่อนจะโดนน็อกนี่ไปไกลแล้วนะ
ครับ
และการเตรียมตัวไฟนี้เป็นไงซ้อมไม่กี่วัน
สองอาทิตย์ครับ
สองอาทิตย์ร่างกายเป็นไง
ดีครับ
โอเคซ้อมอยู่จ่าเจตปั้มกับใครบ้าง
ก็ยอดในพวกรุ่นน้องรุ่นพี่ก็มี
ครับ อ่า ครับหลายคนเลย
ครับ
ทุกอย่างพร้อมหมด
พร้อมหมดครับ
น้ำหนักเป็นน้ำหนักโอเคไหมวันนี้
โอเคครับ
แล้วเจอกับ วันนี้เจอใคร
แมนยูครับ
แมนยูแมนยูในเหนียวหนึบเลยนะ
ครับผม
จับได้นี่เขาบอกโอ้โหลากไม่ปล่อยเลยอะ
ครับ
แล้วเราจะสู้กับมวยที่ในเหนียวแบบนี้ยังไงฮะ
ก็
ต้องทำอะไรเขาดี
พยายามไม่ให้ไม่ให้เข้าแล้ว
ไม่ให้เขาเข้าทุกวิถีทางเลยถีบเตะต่อยวงนอก
ครับผม ครับผม ครับ
แก้มาแล้วนะ
แพ้มา
ในค่ายมีใครเหนียวเหนียวมาช่วยปั้มไหมไฟนี้
ก็ยอดในนะ
ยอดดนัย
ครับ
อ่ายอดดนัยก็ช่วยปั้มใน
ครับ
เกิดไหมเนี่ยชื่อใหม่เนี่ย
เกิดครับ
เออจ่าเจต้องต้อง ต้องไอ้นี่ได้แล้วนะ
ครับผม
ปีนี้น้องชายอายุเท่าไหร่
นี้ สิบเก้าจะยี่สิบ
สิบเก้าจากจังหวัด
อุบลครับ
ไปปล่อยเท่าไหร่
ห้าสิบสี่
ครับวันนี้ต่อยคู่สองเนาะ
ครับ
อ่าพูดอะไรกับแฟนมวยทั่วประเทศหน่อยครับ
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
ครับ
วันนี้ทำเต็มที่แน่นอนครับ
อาวุธที่ถนัดที่สุดของ ยอดซากุระคือ
ก็ถนัดทุกอย่างครับ มีครบเครื่องครับ
แข้งมีหมัดก็ได้ศอกก็ได้
ครับผม
โอเคเกิดนะวันนี้
ครับผม
สู้ๆครับขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับแมนยูศิษย์จ่าอุ้มครับ
เมื่อวานได้ดูแมนยูไหม
ไม่ครับ
เออมันเมื่อคืนเมื่อคืนมันดูไม่ได้นะ
ครับ
โอ้แมนยูชนะชนะลิเวอร์พูลด้วยสองหนึ่งรู้ปะเนี่ย
ครับ
หรือเพิ่งรู้
เพิ่งรู้ครับตื่นขึ้นมา
เพิ่งรู้ด้วยดีใจไหม
<laughs> ดีครับ
ดีใจเหมือนกันนะเพราะว่าเราชื่อแมนยูอะนะ
ครับ
แล้วเป็นไงน้องชายแมนยูเนี่ยมาชกที่รังสิตหลังๆเป็นไงบ้างเนี่ย
ก็มีแพ้ สีคุณเล็กครับ
ครับ
แล้วก็ไป
แพ้สีคุณเล็กแล้วไปแก้มือปะ
แก้อยู่ขอนแก่นครับ
เออไปชนะที่ขอนแก่นนี่ชนะยังไงวันนั้น
ครับ ชนะเขาเดินจับ
เออ
กดตี
จ่าอุ้มเป็นกรรมการไหมเนี่ยที่ไปชนะเขาเนี่ยไม่ใช่นะ
ครับ <laughs> ไม่ใช่
เออวันนั้นก็โอ้โหในเหนียวหนึบเลยอะ
ครับ
แข็งแรงน้ำหนักเท่าไหร่วันนั้นชั่งไหม
ช่างครับร้อยเก้า
ร้อยเก้า
ครับ
แล้ววันนี้เรามาเท่าไหร่
วันนี้มา ร้อยเก้าวันนี้
ร้อยเก้าเหมือนกันวันนี้ต่อยร้อยเก้าใช่ไหมต่อยใครครับ
ครับ ครับยอดสกุลาครับ
ยอดซากุระหรือชื่อเดิมคือดอกไม้ริมทาง
ครับผม
โคตรฝีมือเลยนะ
ครับ
เราต้องเดินนะสิ
ครับ
เดินยกไหนดี
ยกสามยกสี่ครับ
ยกสามยกสี่
ครับ
ได้กิ้งก้างคุยกับจ่าอุ้มไหม
ยังครับ ยัง
ยัง
ครับ
จ่าอุ้มมาเชียร์ไหมหรือก็ยังไม่มั่นใจ
มา มาแต่ยังไม่มาครับ
อ๋อวันนี้มานะ อ่าวันนี้เหินฟ้ามาเลยจ่าอุ้ม
ครับ
น้ำหนักเรามาเป๊ะเลยไม่ขาดไม่เกิน
ครับ ไม่ครับ
วันนี้สู้ฝีมือเขาเป็นรองแน่
ครับผม
ในคิดว่ากินเขาจับเขาอยู่ไหมในความรู้สึกเรา
น่า น่าจะอยู่ครับ
น่าจะอยู่นะ ซ้อมมากี่วันเนี่ย
สองสามอาทิตย์แล้วครับ
ซ้อมอยู่ที่
ที่ค่ายพนมทองครับ
ครับพนมทองมีใครบ้างศิษย์พนมทองเนี่ย
เยอะอยู่ครับ
พวกใครยกตัวอย่างหน่อย
เพราะ เพชรบุญอุ้ม หลักหินอะไร
เออ
เพชรอลังการอะไรแบบนี้
อ่าปากแดงก็ซ้อมด้วยกันเพชรอลังการ เพชรอลังการคุ้งล้นแข็งใช่ไหม
ครับ
ก็ซ้อมอยู่ด้วยกัน
ซ้อมครับ
มั่นใจไฟนี้
มั่นใจครับ
ชกออกทีวีด้วยนะ
ครับ
ปีนี้น้องชายอายุเท่าไหร่ครับ
อายุจะเข้าสิบแปดครับ
จากจังหวัด
จังหวัดสุรินทร์ครับ
ปล่อยๆเท่าไหร่น้องชาย
ห้าสิบสามครับ
วันนี้ชกคู่
คู่สองครับ
คู่สองอ่ะฝากแฟนมวยหน่อยครับ
ครับฝากเป็นกำลังใจให้ครับ เต็มที่แน่นอนครับวันนี้
โอเค แมนยูจะชนะ
ครับ
เมื่อเมื่อคืนแมนยูชนะไปแล้ว แมนยูนักมวยชนะไหมวันนี้
ก็ชนะเหมือนเดิมครับ
โอ้โห ชนะเหมือนเดิม
<laughs>
ขอบคุณครับ